เฮ้ยยังดีกว่าเดี๋ยวทำเอากุ้งให้หน่อยเอากุ้งให้ เจ๊หน่อย
ไม่อยู่นี่ค่ะ
มาเอากุ้งมา เอารหัสขึ้นมาเลยไหนๆมึงก็จะ ปาร์ตี้กันอยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนอยู่แต่บ้านหมูกระทะก็อยากกิน หมูกระทะก็อยากกิน หมูกระทะก็อยากกิน เที่ยวก็อยากเที่ยว เราก็อยากไปแดกอยากออกไปเจอสังคมบ้าง อ้างว้างมาครึ่งปีแล้ว ลูกค้าเตาหมูกระทะ450จ้ะ ขำๆเลยเนี้ย ของจริงเลยไม่ถึง500ได้เตาหมูกระทะ ค่าส่งก็ไม่เสียไม่ต้องแหกหีไปถึงโลตัสด้วยเสี่ยงโควิด พ่นแอลกอฮอล์อยู่หน้าบ้านพอแล้วบอกเคอรี่ไม่ต้องเข้าอยู่ตรงนั้นวางเลย พ่นแอลกอฮอล์เสร็จเอาเข้าบ้านเลยลูกค้าอันนี้มันผัดอย่างนี้ก่อนนะ แล้วลูกค้าก็ใส่กระเทียมหน่อยดิเนาะ กระเทียมหน่อย นิดนึง ใส่กระเทียมหน่อยนึงเอาไข่มาไข่มาไข่มา สองฟองดีกว่า ไข่สองฟองดีกว่า เออ หิวเลยแม่ ไข่สองฟอง ไข่สองฟอง แล้วก็รอให้มันสุกสักนิดนึง รอให้มันสุกสักหน่อยนะ อ่ะลูกค้าเอาน้ำปลาร้าให้หน่อยน้ำปลาร้านะคะ2 ขวดนะคะ100 เดียววันนี้ลูกค้าพิมพ์ปร2 ขวด100ใส่ในไข่เลยหน่อยเดียว ไม่เยอะแล้วลูกค้าก็คน เอาหน่อย เป็นไข่คน ลูกค้าก็คนเป็นไข่คน ใส่ผักโรย แล้วก็กินกับข้าวเอาหมูมาคลุกหน่อย กระเทียมพริกมาหน่อยพริกมานิดนึง พริกมาหน่อยนึง โอเค เอาข้าวเนี่ยเอาขึ้นเลย ขึ้นเลย นี่ข้าวมาลูกเดี๋ยวเตรียมข้าวกับผักกาดดองให้หน่อย ไอหมูกระทะนี่ก็จิ้มน้ำจิ้มกันไปว่ากันไป
ข้าวหมด
ขอช้อนหน่อยลูก ขอจานหน่อยจ้ะไฟวางนี้ลงขอจานหน่อยเอาถาดนะคะถาดที่รองอ่ะแล้วก็ขอช้อนหน่อยจ้า หมูกระทะค่ะ CF เตาเลยค่ะมกท1ค่ะ รหัสเวเฟอร์ลูกค้าย้อนกลับไปซื้อเลยค่ะ ลืมแล้วค่ะมกทค่ะมกท1ค่ะ450 บาทค่ะเตาหมูกระทะ เนี่ยไข่นี่นะใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนะแล้วก็โรยพริกนะโรยผักนะ กินกับข้าวนะโคตรปัง กระทะไปกี่เตาแล้วลูก พันเตาผ่านไปค่ะหมูกระทะไปพันเตาแล้วค่ะ450 บาทค่ะลูกค้า หมูกระทะพันเตาผ่านไปค่ะขอนี่หน่อยอยากกินข้าวเลย กินเบาไฟก่อนนะ น้ำจิ้มมาดิ อร่อย เค็มนัวสะใจเลยค่ะ หิวข้าวเลย อยากได้ข้าวเลยข้าวต้มไหมลูก สาหร่ายหมดแล้วจ้ะ ใช่ไหมสาหร่ายแท้ๆหมดแล้วใช่ไหมลูกแท้ๆหมดแล้วจ้ะกันผักก็หมดเหรอชิบหายแล้วกันผักไม่มีว่ะลูกค้าขอโทษว่ะ ขายเหี้ยของมึงตั้งหนาเนี่ยหมดเกลี้ยงหมดเลย เบคอน ลูกค้า หมูกระทะจ้ะ450 work work เลย มันมีมันเติมไม่ให้เหรอลูกกันผักรอบเนี้ยไม่เติมเหรอ เติมแล้วหมดแล้ว กันผักหมดเกลี้ยงค่ะ หมูกระทะจ้ะ450เตาจ้ะ ไข่น้ำซุปก็ย่าง ไม่หิวแล้วกูอร่อย ไป กินดีๆนะ หมูกระทะแบบยาวรูดดูเลยจ้ะ